ในตอนนี้เนี่ยคุณเองแทบจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่สถานการณ์กำลังดำเนินไป มันกำลังพาคุณไปอยู่จุดจุดเดิม มันเหมือนกับ หนังที่ฉายซ้ำ มันเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณ ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอยู่ระหว่างเรือสองข้าง เรือสองแคม ไม่รู้จะเหยียบข้างใดดีจะเชื่อใจตัวเองแล้วเดินออกมาจากสถานการณ์ หรือคุณจะเชื่อ partner ของคุณแล้วให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองกำลังเจอปัญหาเรื่องของความเชื่อมั่น trust issue ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองได้ให้โอกาส ตัวคุณเองให้ได้ให้โอกาสตัวเอง ให้ให้โอกาส partner ของคุณ แต่ดูเหมือน ดูเหมือนเขาจะ เพิกเฉยกับโอกาสที่ได้รับ หรือเขาอาจจะมองเห็นคุณ เป็น ของตาย มองเห็นเป็น ตัวเลือก มองเห็นเป็น choice ที่ง่าย choice ที่ไม่ว่ายังไงคุณก็ให้โอกาสเขาเสมอ choice ที่เขารู้ว่ายังไงคุณเองก็จะไม่ยอมเปลี่ยน คุณเองจะไม่ยอมไป คุณเองจะไม่ยอมจากด้วยสถานการณ์นี้ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ตัวคุณเอง ได้แต่หวังว่าเมื่อให้โอกาสเขา เมื่อให้อภัยเขา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ไม่ครับ สิ่งที่คุณควรจะทำในตอนนี้ คือ ใช้เวลากับตัวเองให้ได้มากที่สุด เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองควรจะ detach ควรที่จะ แยกจากออกมา แยกจากทางกาย แยกจากทางใจ แยกจากทางกาย ถ้าเป็นไปได้ตัวคุณเองควรจะหัน ความ มุ่งมั่น ความตั้งใจ หันโฟกัสของคุณออกจากสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเอง ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Nine of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง อ่อนล้า ตัวคุณเองเบื่อหน่าย แต่ทั้ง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 ที่รู้ตัวคุณเองก็ยังให้โอกาส ทั้งทั้งที่รู้ตัวคุณเองก็ยอมให้เขาเอาเปรียบ ผมไม่แทบจะไม่เชื่อในสถานการณ์นี้ สำหรับชาวราศีมังกรเลย เพราะชาวราศีมังกรเป็นสถานการณ์ที่ ผมรู้ว่าตัวคุณเองเนี่ย จะยอม เมื่อได้ผลลัพธ์ คุณรู้คุณไม่ใช่คนโง่ ชาวราศีมังกรคุณไม่ใช่คนโง่ครับ แต่ผมรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเองกำลังเจอจาก partner เนี่ยมันเป็น ข้อกำหนด มันเป็นเงื่อนไขบางอย่าง มันอาจจะเป็นสถานะทางสังคม อาจจะเป็นมุมมองที่ตัวคุณเอง ภาพลักษณ์มีผลต่อชาวราศีมังกรพอสมควร ภาพลักษณ์ในส่วนของสังคมในภาพวงกว้าง เพราะชาวราศีมังกรมีความมั่นใจ มีความทะเยอทะยาน เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะรู้สึก เปลี่ยนใจยากเนื่องจากสถานะเหล่านั้น เหมือนกับตัวคุณเองคิดว่า เอ้ย คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ คนคนนี้แหละที่ฉันจะยอม คนคนนี้แหละที่ฉันจะให้อภัย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะฮะ แต่ในสถานการณ์นี้ คุณเองเริ่มรู้สึกอยู่ใน กรอบของจิตใจ มุมเล็กๆของจิตใจแล้วว่า เฮ้ย เขาจะทำผิดซ้ำอีกแล้ว เขาจะทำสิ่งที่คุณเอง รู้ว่าเขาจะทำ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวคุณเองถึงให้โอกาสคนคนนี้มากขนาดนั้นนะครับ โอ้ เรามาดูตัวตนของเขาครับผม คนที่คุณดิวอยู่ด้วย Ten of Cups ความฝัน ความหวัง วิมาน ครอบครัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นร่วมกัน เขาให้คำมั่นสัญญาคุณ เขาบอกอดทนหน่อย เขาบอกรอหน่อย สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งๆที่เขารู้ทั้งรู้ว่า ใช่ครับ ทั้งๆ ทั้งๆที่เขารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่สามารถส่งมอบให้คุณครับ สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้น กำลังจะจบลง ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาคิดอะไรอยู่ Ten of Cups Ten of Swords ผมบอกณจุดจุดนี้ <coughs> partner ของคุณเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจได้ เขาตัดสินใจไปนานแล้ว ถ้าเขาเลือกคุณ เขาตัดสินใจไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้เนี่ย คุณเองยอม ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองยอม ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ คุณเองยอมเขาเพื่อ ให้เขาทำแบบนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมเข้าใจในมุมของ partner ของคุณว่าเขา สร้างความหวัง เขาสร้างความฝัน เขาบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าคุณจะอยู่กับเขา เขาจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาให้คำมั่นสัญญา เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราจะสร้างครอบครัวด้วยกัน หรือคำมั่นสัญญาอื่นๆ แต่เขาไม่สามารถ <coughs> ทำให้เกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ หนำซ้ำ The Fools สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เขาทำไม่ได้ <coughs> สิ่งที่เขาทำมั่นสัญญา เขาสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ถ้าเขาตั้งใจจริง แต่เขาไม่ทำ เขาอยากเป็นอิสระ เขาอยากนับศูนย์ นับหนึ่ง นับศูนย์ นับหนึ่ง ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย <coughs> ตัวคุณเอง เจอ คนที่ หรือสถานการณ์ที่ บังคับให้คุณ ติดอยู่ใน อำนาจ ติดอยู่ใน อุ้งมือ ติดอยู่ในกำมือของเขา สิ่งที่เขาจะทำ เขาสามารถทำได้ แต่เขายังไม่ทำ สิ่งที่เขาจะทำ เขาอยากจะเป็นอิสระ เขาอยากจะ หาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา The Fool เขาคิดว่าความมั่นสัญญาหรือเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างตัวคุณกับเขา คือ คือการผจญภัย เขายังไม่มี วุฒิภาวะ หรือเขาอาจจะมีวุฒิภาวะก็แล้วแต่ เขาอาจจะเป็นคนใหญ่คนโต เขามีหน้าที่การงานที่ดี แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของสิ่งที่เขาทำกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เขาไม่จริงจัง เขายัง เขายังรักเผื่อเลือก เขายังเปิดใจ เขายังมีช่องว่างบางอย่างให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป ซึ่ง ผลลัพธ์ของตัวคุณ ในความสัมพันธ์นี้ Two of Wands มันคงถึงเวลาที่ตัวคุณเองควรจะ move on สำหรับใครที่ไม่สามารถ move on ได้ คุณอยากรู้เหตุผลว่าเพราะอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นเพราะพลังงานของจักรวาลที่ตัวผูกมัดกันเป็นคู่ กันเป็น twin flame เป็น soulmate หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดระหว่างตัวคุณ หากคุณต้องการแก้ไข แอดไลน์หมอปอง ปรึกษาส่วนตัว M O R P O N G เก้าเก้าเก้า วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม โชคดี เทวารักษ์